โอ้ นี่ดอกไม้สำหรับค่ำคืนนี้ฮะ ดอกไม้เป็นสีฟ้าอมม่วงนะ สวยงามฮะ เคยเห็นกันหรือเปล่าฮะ นี่คือดอกพยับหมอก หรือว่า เจตมูลเพลิงฝรั่ง สวยงามจริง ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆนะที่มี สี ฟ้าอมม่วงนะ เป็นสีม่วงอ่อนๆดอกเขาสวยงามมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย ถือว่าทนทานนะ นี่ดูดอกของเขา สวยงามจริงเลย มองกลางวันนี่จะเห็นเป็นสีฟ้าอมม่วงเลยนะ มองไกลๆอาจจะเห็นเป็นสีฟ้าบ้างเป็นสีม่วงบ้างนะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งก็หาดูได้ยากฮะ ดอกไม้ที่มีสีฟ้า นะ ช่อของเขาก็จะเป็นช่อกระจะแบบนี้นะ นี่ สวยงาม หลายคนอาจจะนึกชื่อไม่ออกนะ นี่คือพยับหมอกนะโอ้โหชื่อ เพราะมากๆเลยพยับหมอก หรือว่า เจตมูลเพลิงฝรั่งนะ เขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่มันเหนือกว่าเจตมูลเพลิงของไทยนะ อันนี้นะก็ยังไม่เคยเห็นเลยเจตมูลเพลิงของไทยเป็นยังไงนะ แต่ดูดอกเขาแล้วสวยงามมากๆเลย อยากจะได้ไปปลูกนะแต่ว่า น้าเล็กก็หาเมล็ดยังไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเพาะเมล็ดได้หรือเปล่า แต่ปักชำก็น่าจะได้นะอย่างเงี้ย นี่แหละอันนี้ก็พามาดูไม้ที่ดอกสวยๆงามๆที่แปลกหูแปลกตานะเพราะส่วนใหญ่เราจะเจอแต่ดอกไม้ สีเหลืองสีแดงสีส้มสีขาวอะไรประมาณนั้น แต่นี้เป็นสีฟ้าอมม่วงนะ ก็ถือว่าสวยแปลกตาเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้นะก่อนนอนก็ชมดอกไม้สวยๆกันนะ ก็ขอให้หลับฝันดีกันทุกคนครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกฤตนัย Channel สวัสดีครับ